ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับ วันนี้พบกับ Math Test ที่ สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับโจทย์ที่ครูคำนวณนะครับ เอามาฝากเด็กๆครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลัง แล้วก็แก้สมการหาค่า x ครับ แต่เป็นสมการที่เป็นลักษณะของเลขชี้กำลังครับ วันนี้เอ๊ะเราจะทำอย่างไรดีครับเด็กๆครับ ที่จะทำให้หาค่าของ x ได้ เพราะจุดประสงค์ของการ แก้สมการก็คือต้องทำให้เหลือ x คนเดียวหรือ x ตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่วันนี้โอ้โหเต็มไปด้วยของเลขชี้กำลังครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใช้วิธีในการจัดรูปครับทำให้อยู่ในรูปของฐานเหมือนกันนะครับ และเราก็ไปพิจารณาที่เลขชี้กำลังครับ เพราะวันนี้ x เป็นเลขชี้กำลังครับ เอาละครับ เราจะทำอย่างไรถึงจะให้ ฐานเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเราต้องสังเกตใช่ไหมครับเด็กๆครับ สี่สิบเก้า สามสิบหก อะไรยกกำลังสองครับ จะเห็นว่าเป็น เจ็ดกำลังสองกับ หกกำลังสองใช่ไหมครับ จะได้เลขชี้กำลังและเราจะไปพิจารณาที่เลขชี้กำลังในการหาค่า x ครับ งั้นเราไปจัดกันเลยครับ อ่า โอเคครับ เพราะนั้นเราจะจัด ชุดนี้นะครับ ให้อยู่ในรูป เลขยกกำลัง นะครับ ฝั่งนี้ก็จัดอยู่รูปของเลขยกกำลังครับ เพราะนั้น เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า หก หก สามสิบหก ครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า หก หก สามสิบหก ครับ ใช้สมบัติของเลขยกกำลังครับ คราวนี้เราต้องทำให้ฐานของเขาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นหกส่วนเจ็ดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเจ็ดส่วนหก เพราะนั้นเราจะใช้สมบัติของเลขยกกำลังตัวนี้ครับ ที่เอามาช่วยครับ นั่นก็คือสมบัติของ a ยกกำลัง n นะครับ สามารถเขียนรูปของเศษส่วนได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย a กำลังลบ n พูดง่ายๆครับ ถ้ามีเลขชี้กำลัง นะครับ เป็นบวกดึงลงข้างล่างเป็นลบ นะครับ หรือถ้าอยู่ด้านล่างเป็นลบดึงขึ้นข้างบนเป็นบวกครับ เพราะนั้นเราจะใช้ในการสลับสองตัวนี้ครับ หก กับ เจ็ด สลับกันนะครับ แล้วก็จะใช้สมบัติตัวนี้ช่วยครับ เป็นดังนี้ครับเด็กๆครับ เพราะนั้นชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ หกส่วนเจ็ด ทั้งหมดยกกำลัง x ครับ อ่า ส่วนตัวนี้ เราจะ กลับกันนะครับ ตัวนี้ครับเปรียบเสมือน เจ็ด ยกกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือน หก ยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะให้ เจ็ด มาอยู่ข้างล่าง ก็จะกลายเป็น เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่งครับ เหมือนสมบัติเลยนะครับ ส่วนข้างล่างครับ หก ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะทำให้ไปอยู่ ตัวบนหรือตัวเศษ เลขชี้กำลังเขาก็ติดลบแบบนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ ฐานของเขานะครับเป็นหกส่วนเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นหกส่วนเจ็ด แต่ติดเลขชี้กำลังเป็นลบหนึ่ง เพราะนั้นก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังต่อได้ครับ เพราะนั้นก็จะกลายเป็นนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับหกส่วนเจ็ดครับ ยกกำลัง x ครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นหกส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลัง เอาลบหนึ่งมาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็มีสองอยู่ข้างนอกก็คูณกับสองนี่ครับ เพราะนั้นสมบัติตัวนี้นะครับลบหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ เราดึงออกมาเป็นเลขชี้กำลังชุดเดียวข้างนอกได้ เพราะนั้นสองชุดนี้จะเป็นเลขชี้กำลังที่คูณกัน ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ ก็จะเป็นหกส่วนเจ็ดครับ ทั้งหมดยกกำลัง x เท่ากับหกส่วนเจ็ดนะครับ ชุดนี้คูณกันนะครับ ก็สองคูณกับลบหนึ่งก็เป็นลบสอง เป็นไงครับเด็กๆครับ เริ่มเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมครับ ฐานเราเท่ากันแล้วให้พิจารณาเลขชี้กำลังครับ เพราะฉะนั้น คำตอบของเรามาแล้วครับ x ของเราครับพิจารณาเฉพาะเลขชี้กำลัง x ของเราก็มีค่าเท่ากับลบ สองนั่นเองครับ เป็นคำตอบเรียบร้อยครับ เด็กๆครับ เป็นไงครับ ใช้สมบัติเลขยกกำลังมาช่วยในการแก้สมการที่มีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรครับ เพราะนั้นอย่าลืมไปทบทวนนะครับเด็กๆครับ แล้วเราไปพบกับ Math Test ต่อไปกันดีกว่า วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ